สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานอีกแล้วนะคะ วันนี้มีบอนป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ มานำเสนอนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินวันนี้บีถ่ายก็เป็นวันที่แปดธันวานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ สำหรับรัศมีเงินเขาก็จะเป็นบอนป้ายที่อดีตเคยแลนะ อดีตโตต้นแม่ต้นละเป็นหมื่นเนาะ บีนี่แหละเคยเอฟมานะคะ เนี่ยบีก็มาทำจำนวนไว้ แต่ว่าถามว่าล่าน่าเก็บไหม เป็นบอนที่น่าเก็บนะคะ เพราะว่าความสวยเขาจะเป็นแบบนี้นะ บีอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับรัศมีเงินเนี่ย เขาจะป้ายเขียวนะคะ แล้วก็มีเม็ดขาว แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงที่ไม่ป้ายอ่ะ เขาจะกัดสีแดงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แล้วแต่แดด แล้วแต่แสงที่ใครเลี้ยงนะคะ แต่ว่าเขาก็จะค่อยๆกัดนะ เขาไม่ได้กัดตั้งแต่แรกนะ เขาอาจจะแบบพื้นพื้นขาวแบบนี้ก่อน แล้วก็เห็นไหม ใบต่อไปเขาถึงจะค่อยกัดมาแบบนี้นะคะ <laughs> สวยนะคะ รัศมีเงินก็ อ่าเมียงต้นก็มีหน่อมาแล้วนะ บางต้นเนี่ยมีหน่อมาแบบนี้แล้ว บางต้นก็เนี่ยหน่อมาแล้ว บางต้นก็ยังไม่มี ก็ไม่มีก็น่าจะมีมา เพราะว่ามันปลูกพร้อมกันนะ บีปลูกพร้อมกันก็สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงแล้วก็รอหน่อ หรือว่าไม่รอหน่อก็ผ่าได้เลยนะคะ ทุกต้นวันนี้คือผ่าได้ทุกต้นนะ วันนี้บีจะเอามาแบ่งเนาะ อ่าไปดูกันนะคะ กระถางแรกคือกระถางนี้มีหน่อมาแล้วนะคะ ดูนี่หัวน่าจะใหญ่ด้วย ดูดูจากโคนนะคะ หน่อมาหนึ่งหน่อเนาะ อันนี้อ่าบีแบ่งให้ที่ราคา อันนี้ให้เป็นราคาหน่อด้วย แล้วก็เอาไปผ่าได้ด้วยนะคะ เอาไปที่ราคาหกร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งได้หน่อไปหนึ่งหน่อนะคะ คุ้มเลยนะคะ อยู่กระถางหกนิ้วนะคะ ต้นที่หนึ่งเนาะ อ่ามาดูต้นที่สอง ต้นที่สองหน่อมาแล้วเหมือนกัน นี่บีให้ดูเห็นไหมคะ จิตจิตจิตลิดขึ้นมาจากดินนะคะ อ่าต้นนี้ฟอร์มสวยขึ้นมาหน่อยนะคะ ต้นนี้บีขอที่ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะ ฟอร์มสวยๆกระถางหกนิ้วเท่ากัน ต้นที่สาม ต้นที่สามหน่อมาแล้ว แต่ว่าอ่าขออภัยตรงใบนั้น ใบนั้นหนอน หนอนแทะนะคะ ไม่หนอนก็ตะกแตนเนาะ มันชอบมาแทะนะคะ แต่ต้นนี้อ่าด่างป้ายสวยเลยนะคะ ได้หน่อมาหนึ่งหน่อ อันนี้บีให้ที่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะ อ่า ส่งให้ฟรีๆไปเลยนะคะ รวมส่งให้นี่คือบีบีออกค่าส่งเองนะ บีไม่ได้บวกนะ ก็คือส่งให้ฟรีนะคะ รวมส่งก็คือส่งให้ฟรีอามาต้นที่สี่ ต้นที่สี่ยังไม่มีหน่อมา แต่ว่าบีว่าน่าจะมีหน่อเอาไปผ่าเลยก็ได้นะ ดูหัวหัวใหญ่เลย ก็คืออ่าอ่ารัศมีเงินอ่ะหัวเขาจะไม่ได้แบบว่าใหญ่เป้ง แต่ว่าคือมันมีหัวก็คือผ่าได้แล้วนะคะ นี่นะ อ่ะ อ่าต้นนี้ต้นนี้ยังไม่มีหน่อมาบีขอที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใครชอบต้นไหนจัดได้เลยอ่ะมาที่ต้นต้นเมื่อกี้ต้นที่สี่เนาะต้นนี้ต้นที่ห้านะคะต้นที่ห้ามีหน่อมา สองหน่อโอ้โหสามหน่อตรงนี้อันนี้หน่อที่หนึ่งเห็นใบไหมคะนี่หน่อที่หนึ่งอันนี้แล้วก็สองหน่อตรงนี้นะคะเป็นสามหน่อโอ้โห แล้วก็ฟอร์มสวยด้วยนี่ให้ดูนะคะฟอร์มสวยเลยต้นนี้ขอที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะโหได้หน่อไปสามหน่อฟอร์มสวยๆกระถางหกนิ้วนะคะเอาไปผ่าได้เลยเอาไปถึงก็คือแยกหน่อผ่าได้เลยนะคะอ่ะมาที่ อ่ะต้นที่หกเมื่อกี้ต้นที่ห้าอันนี้ต้นที่หกนะคะ ต้นที่หกก็ฟอร์มสวยป้ายสวยแต่หน่อยังไม่มาแต่บีว่าน่าจะเริ่มมาแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่โผล่เฉยๆเนาะ อ่ะฟอร์มสวยแบบนี้ ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะป้ายลึกๆแบบนี้บีขอที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาท รวมส่งให้เลยเอาไปผ่าได้เลยไม่ต้องรอหน่อก็ได้นะผ่าได้เลยนะต้นที่หกนี่คือห้าร้อยเก้าสิบฟอร์มสวยๆอ่ามาต้นที่เจ็ดต้นที่เจ็ดอ่าหน่อยังไม่มาแต่น้องเขาฟอร์มไม่นี่นิดนึงเนาะฟอร์มเขาจะแบบว่าใบแยกนิดนึงแต่บีนี้บีให้ราคาพิเศษนะให้ต้นเดียวราคาพิเศษต้นนี้ ให้ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะรัศมีเงินฟอร์มใหญ่มากนะคะแต่หน่อยังไม่มานะคะนี่นะป้ายมาแล้วป้ายป้ายลึกด้วยป้ายสวยด้วยนะนี่นะให้ราคาพิเศษสามร้อยเก้าสิบบาทต้นที่เจ็ด และต้นสุดท้ายต้นที่แปดต้นที่แปดนะคะแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดนะเดี๋ยวมีเดี๋ยวเอาต้นอื่นขึ้นอีกอันนี้จะเป็นรัศมีเงินนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เอาไปที่อ่าห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะอยู่กระถางหกนิ้วหน่อยังไม่มาแต่น่าจะเริ่มมาแล้วแหละเพราะว่าดูจากโคนแล้วใหญ่อยู่เอาไปผ่าได้เลยนะคะต้นที่แปดนะคะห้าร้อยเก้าสิบชอบต้นไหนจัดอ่ะ เนี่ยที่พี่บอกยังไม่ท้ายสุดก็คืออันนี้อันนี้จะเป็นหน่อนะคะรัตนสินเนี่ย แยกแต่เดือนสิงหาวันที่เก้านะคะเอาไปผ่าได้เลยนานแล้วแหละเนี่ย หน่อยังไม่มาแต่หัวน่าจะใหญ่แล้วนะคะรัตนสินไซส์นี้นะคะบีแบ่งให้ที่ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะป้ายสวยทุกใบนะคะเอาไปผ่าได้เลยไม่ต้องรอนะคะเอาไปถึงก็ผ่าได้เลยและต้นสุดท้ายอ่า เป็นหน่อพรหมพิมานนะคะอ๋อใบมีตำหนินิดนึงเดี๋ยวบีขอเอาทิ้งเนาะเพราะว่าเขาเป็นใบเบี้ยด้วยนะคะ นี่ป้ายสวยนะคะ อันไหนที่ที่เป็นอ่าใบเบี้ยเดี๋ยวเวลาส่งมันจะทิ้งใบไปเองนะใบเบี้ยแต่ว่าพวกเนี้ยมันไม่ทิ้งเพราะว่าเขาเป็นใบใหม่นะเนี่ยใบล่าสุดนี่คือจึ้งๆเลยนะคะอ่ะสำหรับปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายสำหรับพรหมพิมานหน่อต้นนี้นะคะแยกวันที่ยี่สิบเดือนสิงหาคมนะคะโอ้นานแล้วนะน่าจะมีหัวเล็กๆแล้วแหละเอาไปผ่าเลยก็ได้เนาะอยู่กระถางห้านิ้วนะคะต้นนี้บีแบ่งให้ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ รวมส่งเนาะเพราะว่ามันเป็นหน่อแล้วก็มีหัวเนาะพร้อมผ่าได้เลย แต่หัวอาจจะเล็กหน่อยเนาะพรหมพิมานหัวมันไม่ค่อยใหญ่เนาะใครที่เคยผ่าเคยทำก็อาจจะรู้ใครที่ยังไม่เคยก็ลองเอฟไปผ่าดูนะคะ ให้ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะพรหมพิมานหน่อ อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะบอนป้ายบอนที่เคยเป็นอดีตเคยแลน่าเก็บบอนป้ายวีบอกเลยว่าต้องเก็บนะเก็บไว้เลย ก็เดี๋ยววันไหนว่างๆก็เดี๋ยวมาทำคลิปอื่นอีกนะคะก็มีบอนเยอะอยู่อันนี้คือตู้เฉพาะตู้เดียวเนาะมีหลายตู้นะคะส่วนบีก็อยู่ที่บ้านหนูหมู่แปดตำบลไพศาลอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะใครอยากมาชมใครอยากสั่งบอนสีก็สามารถแอดไลน์มาสั่งได้หรือว่าโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก สาม นะคะแต่ว่าย้ำนะคะบีไม่มีปลายทางนะคะจัดส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะใครสะดวกแอดไลน์ให้แอดไลน์มานะคะจะได้ถ่ายรูปส่งให้กันพูดคุยกันได้นะคะมันจะสะดวกในการส่งเลขบัญชีนะคะนี่วันนี้ก็ ขอนำเสนอรัศมีเงินเท่านี้นะคะเดี๋ยววันหลังมาลงบอนตัวอื่นอีกนะคะนี่ก็สวยนะนี่มหาโชคมหาลาภเห็นไหมคะนี่นางรากสดก็สวยเดี๋ยวมีว่างๆก็จะมาถ่ายนะบีไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เดี๋ยวบีมาถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากอุดหนุนบีด้วยนะคะ ใครที่อยากสั่งก็อย่าลืมนะคะแอดไลน์ที่ขึ้นตามหน้าจอไว้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ